สวัสดีครับผมหนพันพยากรณ์จากเพจพันพยากรณ์ดูดวงเดือนเมษาประจำปี 2568 ท่านใดที่เพิ่งเปิดคลิปนี้เป็นครั้งแรกหรือเปิดไถๆมาแล้วเจอบังเอิญงงอันนี้คืออะไรวะเนี่ยนี่คือการดูดวงแบบมหาภาคดูดวงประจำเดือนเมษายนดูเป็นใกล้ๆไปไม่สามารถยึดเป็นสรณะสรตะทุกอย่างของชีวิตได้แค่ดูเป็นแค่แนวทางประมาณนี้แต่ท่านใดที่อยากจะดูแบบเฉพาะบุคคลดูรายเดือนดูรายปีอะไรอย่างงี้ท่านก็สามารถทักแชทไปที่เพจบ้านฟ้าเท่านั้นนะครับพันพยากรณ์ได้เลยทางเรามีแอดมินคอยรอตอบ24 ชั่วโมงอันนี้แล้วแต่มันตื่นนะพี่น้องลัคนาราศีพิจิก พี่น้องพิจิกท่านเป็นแฟนคลับหลักของเพจผมเลย พูดทุกครั้งทุกคลิปเกือบทุกคลิปแต่ว่าอ่ะมันจะมีหลุดพูดกันบ้างลืมพูดบ้างแหละบอกเลยท้าชนครับ12ราศีผมจะบอกว่ามีแค่พิจิกเท่านั้นที่เป็นแฟนคลับหลักผู้สนับสนุนหลักของพันพยากรณ์เลยแล้วพอเป็นแฟนคลับหลักนี่ทำไมกูจะไม่รู้ว่าที่ผ่านมาแม่งเหี้ยขนาดไหน ยับมากท่านต้องทรหดอดทนถึงขนาดไหนถึงมาอยู่ตรงนี้แล้วมานั่งฟังกูพยากรณ์เดือนเมษาได้สัตว์ ไม่ธรรมดาเรียกว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้มาดูตัวต้นเหตุกันเลยดีกว่าครับพระอังคารดาวประจำตัวท่านที่ผ่านมาถอยยาวแม่มแต่ 29 พฤศจิกา 67 ปีที่แล้วถึง 13 มีนาปี 68 สิริเวลาเบ็ดเสร็จคือ 104 วัน โอ้โหกูบอกเลยว่าพร้อมเผาเลยครบ100 วันพอดี <laughs> ไอ้เหี้ยแถมถอยในมรณะด้วยนะ เอาเหี้ยอะไรมาเหลือดาวประจำตัวถอยนานแถมอยู่ในมรณะเรียกว่าพี่น้องพิจิกแม่งถ้ามึงมันเป็นซึมเศร้านะกูไม่แปลกใจเลยเว้ย ชีวิตเหมือนโดนกระทืบเล่นเราจนไม่มีจังหวะหายใจขนาดนี้นะทำอะไรก็ขึ้นยากเหงาหงอยแม้เหมือนมีอะไรติดขัดตลอดเวลาจนกูเกิดความฉงนนี่กูทำเหี้ยอะไรวะทำไมชีวิตกูได้สะทุนขนาดนี้ อันนี้ก็เป็นดวงไปบางดวงก็ดีมากแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นพิจิกตามปกติก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เพราะว่าดาวประจำตัวมันเฮงซวยมันมีอาการเยอะเอาละครับอังคารดาวประจำตัวมึงเดินปกติแล้วโว้ยตบมือ เย็ดเค ไอ้เหี้ยค่อยยังชั่วเฮ้ยยังไม่พอยังไม่พอล่อกันตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะอังคารออกจากมรณะเข้าสู่ภาพไปอีกตั้งแต่1 เมษายน 3 ทุ่ม 11 นาทีตบมืออีกรอบหนึ่ง ไอ้เหี้ยความเฮงซวยที่ลายล้อมตัวมึงจบสิ้นลงแล้วโว้ยหลัง1 เมษายน 3 ทุ่ม 11กระจิตกระใจกำลังใจกลับมาเพราะออกจากมรณะแล้วนะฮะหมดไม่ถอยแล้วเดินหน้ายาวเลยครับคราวนี้เข้าสู่พระนะความเป็นอยู่เรื่องเหี้ยๆที่ผ่านมาก็หลุดออกล่อนออกแต่อันนี้ก็ต้องพูดกันแบบตรงไปตรงมาว่าโอเคมันดีกว่าที่ผ่านมาแน่ๆแหละแต่ว่ามันยังไม่แข็งเปรี้ยเพราะว่าพระอังคารตัวนี้มาตรฐานเป็นนิดครับนิดคือต่ำต้อยด้อยค่าคืออย่างนี้อธิบายอย่างนี้คือเหมือนที่ผ่านมาพิจิกเนี่ยเหมือนโดนรถ10 ล้อเบรกแตกชนหน้า กระดูกยับทั่วตัวหลังจาก11 เมษายน 3 ทุ่ม 11มึงหายแล้วแต่เหี้ยแต่ต้องกายภาพ <laughs> ไอ้เหี้ยชนกูแม่งกระดูกกูแตกทั้งตัวไอ้เหี้ยนี่หายแล้วนะแต่ยังต้องฝึกเดินกายภาพแต่มันจะเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆเว้ย เอาก็จริงก็ไม่ต้องไปกังวลมากก็ได้ครับเพราะว่าหลังจากวันที่14เมษายนตี 4:30 พระอาทิตย์เจ้าเรือนการงานของท่านออกจากปุตตะเข้าอริมาตรฐานเป็นมหาอุดเฮ้ยดาวการงานเข้าอรินี่ไม่ได้แปลว่าเฮี้ยนะ มันแปลว่ามีปัญหาและปัญหาเหล่านี้เป็นอุดนี่คือแปลว่ามึงสู้แล้วมึงจะชนะ ลุยแล้วได้มาดิ้นแล้วได้ลาภร้องเพลงเลยดิ้นดิ้นดิ้นกับไม่ลุงเลย และที่สำคัญคือได้มาตรฐานเป็นมหาอุดคือสูงส่งที่สุดในรอบปีแต่ตบมือรอบที่3สักหน่อยมา ไอ้เหี้ยจริงๆเลยนะเนี่ย ไม่ธรรมดาสุดติ่งกระดิ่งควายจริงๆฉะนั้นถ้าท่านจะตัดสินใจทำอะไรนะครับผมแนะนำว่าให้ทำหลัง14เมษาไปก่อน ช่วงต้นเดือนนี่นิ่งๆไว้อย่าเพิ่งทำอะไรเสี่ยงๆอย่าเพิ่งทำอะไรที่ต้องคิดเยอะๆนะถ้ามึงทำช่วงก่อน14เมษาไอ้เหี้ยมันโดนแน่นะ นี่เพราะรักถึงบอกนะอย่าลืมนะว่าก่อน14เมษาเนี่ยนี่ราหูอมอาทิตย์เห็นแล้วเนี่ยยังไม่ออกนะเสียนะถ้าคันมือมากก็เอามือซุกตูดคันมือมากก็เอามือซุกกระเป๋าอย่าลองของครับไม่คุ้มหรอกครับอดทนหน่อยฮะหลัง14ไปดีแล้วครับแต่อย่างว่านะมันไปดีในอริเลย อริคือปัญหาอุปสรรคฉะนั้นก่อนที่จะได้ลาภได้ผลท่านต้องเจออุปสรรคก่อนซึ่งเป็นเรื่องปกติของมึงอยู่แล้ว ลัคนาพิจิกดาวพระอังคารเป็นดาวประจำตัวนี่ความหมายของอริเกิดมาก็เดือดเลยชีวิตต้องต่อสู้ action เหมือนอยู่ในสงครามชีวิตไม่เคยออกจากสงครามต้องชนกูต้องทำงานกูต้องเดือดกูต้องรับผิดชอบแบกรับเหี้ยอะไรเนี่ยคือปกติของพิจิกเลยฉะนั้นเรื่องแค่นี้จี๊บจอย ไม่เป็นไรแต่ที่ผ่านมามันหนักจริงๆนะครับนับจากนี้ไปมีศัตรูแต่ว่าถึงจะชินถึงจะเจออะไรมาเยอะผมแนะนำว่าอย่าประมาทจะดีที่สุดพระอาทิตย์อริกัมมะปัญหาเนี่ยอาทิตย์เนี่ยคือผู้ชายอาทิตย์สูงส่งยิ่งใหญ่ด้วยนะโอ้โหผู้ชายที่มีศักดิ์มีศรีระวังผู้ชายที่อายุมากกว่าระวังผู้ชายที่เข้ามาหาเรื่องส่วนใหญ่อาจจะมียศอาจจะเป็นข้าราชการหรือว่าคนในเครื่องแบบอะไรพวกนี้ก็ระมัดระวังเนี่ยเราเนี่ยระวังเรื่องของผลประโยชน์ดีๆบางท่านอาจจะมีคดีความกันไปเลยนะครับช่วงระยะนี้ฉะนั้นดีมากแต่ท่านต้องใจเย็นในการแก้ไขปัญหาอย่ามีเรื่องเลยดีที่สุดนะเพราะว่าดวงมึงเหมือนพร้อมมีเรื่องมาก พระอาทิตย์อย่างที่ว่านะครับดีมากแต่ว่าต้องประคบประหงมไม่ใช่ดีฟ้าแบบฟ้าผ่าขนาดนั้นนะพระพุธจะยกเข้าปุตตะ11เมษายนบ่าย 35นะไปเจอพระราหูคู่ศัตรูแถมเจ้าตัวได้มาตรฐานเป็นทั้งประทั้งนิดหรือว่าล้าวกันไปเลย โอเคโชคยังดีพุธไปเจอพระศุกร์ได้คู่ธาตุแถมอยู่เรือนมีนด้วยนะแล้วอยู่เรือนน้ำด้วยได้คู่อสินธาตุชั้น3พอจะทอนความร้ายแรงจากคู่ศัตรูได้บ้างแต่ไม่ว่ายังไงท่านยังคงต้องระมัดระวังเรื่องของการสื่อสารอยู่ดีพระพุธเป็นดาวการสื่อสารอยู่แล้วครับต้องมีสติการสื่อสารการเจรจาการสื่อสารเนี่ยไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียวนะเซ็นเขียนแชทพิมพ์อ่านบอกอะไรพวกนี้มันจริงๆ คือการสื่อสารฉะนั้นนับบิลดูดีๆเซ็นเช็คดูดีๆเซ็นอะไรพูดอะไรเจรจาอะไรรอบคอบเยอะๆคิดเอาไว้เลยว่าถ้าเกิดมีใครนัดเราปั๊บไอ้เฮียนี่มันต้องมา late แน่เบี้ยวแน่ก็ต้องมีแผน A แผน B เผื่อไว้ก่อนผมให้ตัวช่วยอีกตัวหนึ่งนะจะให้พิจิกมันติดเทอร์โบไปเลยคือพระเกตอยู่ในเรือนการงานเนี่ยหลายคนดูแคลน ไม่ได้สนใจจริงๆมันดีนะครับโดยเฉพาะงานที่ทำแนวมูๆหน่อยเฮ้ยเกตเรื่องพันธุด้วยบางคนเนี่ยกลับบ้านไปทำงานกับครอบครัวแป๊บนึงหรือบางคนเอาบ้านเอารถมาที่ทำงานเลยไม่มีปัญหานะครับทำเกตตัวนี้อยู่ยาวถึง24พฤษภาโอกาสการทำงานเกี่ยวกับศาสนาโอกาสที่ทำงานเกี่ยวกับความเชื่อดูดีใครเป็นหมอดูช่วงนี้เฮงเลยมึงรีบกอบโกย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่บอกเป็นตัวช่วยคือถ้าท่านอยากเฮงนะเรื่องงานนะเน้นเลยนะทำบุญทำทานไปเลยเพ่ เฮียขึ้นหน้าดูเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วทำบุญกับหลอดไฟหลอดนีออนเทียนพรรษากระตุ้นพระอาทิตย์ซะหน่อยทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างค่าน้ำค่าไฟหยอดซะหน่อยเดี๋ยวอะไรก็ได้ครับทำไปเถอะครับทำบุญกับอะไรก็ที่เราสะดวกจิตสะดวกใจจัดเต็มได้เลยไม่มีปัญหาเมษายนนี้ผมบอกเลยว่าเป็นเดือนของท่านจริงๆลุยได้เลยนะครับพิจิกอย่าลีลาครับจัดเต็มได้เลยน้องชอบอกชอบใจอย่าลืมติดตามทั้ง3แพลตฟอร์มแล้วนะครับทั้งบ้านฟ้าบ้านแดงแล้วก็บ้านดำ ท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวดูรายปีสามารถทักเข้ามาในส่วนของบ้านฟ้าเท่านั้นนะครับพันพยากรณ์ทางเราเมเป็นคอยตอบ24ชั่วโมง กราบขอบพระคุณ